แม่ค้าน้อยใจ คนละครึ่ง ได้เงินไม่ครบ แถมถูกเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาด่าอีก แม่ค้าโวยโครงการคนละครึ่ง ได้เงินไม่ครบ แถมถูกเจ้าหน้าที่ธนาคารโทรมาด่า อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องชี้แจง และแก้ไขอย่างเร่งด่วน เชื่อมีหลายคนโดน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 กรณีนางสาวณทชา อยู่ประพัฒน์ อายุ 45 ปี เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อเจ๊อ๋า ตั้งอยู่ในตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ใกล้กับสี่แยกยืนยง และตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งกับรัฐบาล ร้องผ่านสื่อว่าโอนเงินมาไม่ครบจำนวน ในการขายก๋วยเตี๋ยวของวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา โดยได้รับเงินโอนครั้งแรก 220 บาท แต่ครั้งที่สองเงินเข้าเพียง 140 บาท หายไป 80 บาท ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด นางสาวณทชาได้ออกมาเปิดเผยว่า หลังจากมีการนำเสนอข่าวไปแล้ว เจ้าหน้าที่ของธนาคารรัฐแห่งหนึ่งได้โทรมาต่อว่าที่ร้องเรียน โดยเจ้าหน้าที่ธนาคารอ้างว่าร้านคุณขายได้แค่ 360 บาท จะมาอ้างว่าโอนไม่ครบได้อย่างไร เมื่อตนพยายามอธิบายขอความชัดเจน และยกตัวอย่างยอดบิลแต่ละวันว่ายอดเงินจะแบ่งเข้ามาเท่ากันทุกวัน แต่กลับถูกดุด่าเหมือนไม่พอใจ ใช้เวลาการพูดคุยประมาณ 15 นาที โดยยังไม่มีฝ่ายใดเข้าใจ โดยเฉพาะตนเองนางสาวณทชากล่าวต่อว่า ตามที่เจ้าหน้าที่ธนาคารอ้างว่าคุณขายได้แค่ 360 บาท ในวันนั้นตนได้ซักถามไปอีกว่า แล้วทำไมเงินไม่เข้าครั้งละ 180 บาท จำนวน 2 ครั้ง เหมือนสลิปที่ได้รับมาทุกวันที่จะต้องเข้ามาคนละครึ่งตามชื่อโครงการ ตอนนี้ถือว่ายังคาใจ เพราะเจ้าหน้าที่อธิบายไม่ชัดเจน และใช้อารมณ์ในการพูดคุยกับลูกค้า จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะเห็นใจแม่ค้าทั่วประเทศ หากมาเจอในลักษณะเดียวกันกับตน โดยเฉพาะแม่ค้าบางคนไม่สนใจว่าเงินจะเข้าเท่าไหร่ ส่วนตัวคิดว่าหากระบบผิดพลาดควรจะแก้ไขให้ถูกต้อง สาเหตุที่ตนร้องเรียนเงินเพียง 80 บาท เพราะคิดว่าตนเป็นประชาชนคนหนึ่งที่อยากใช้สิทธินี้เพื่อความถูกต้องเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด